ตายเนี่ย <laughs>
<laughs> แครี่ไม่ถูกใจสิ่งนี้
อยู่ๆอุณหภูมิที่หัวก็ร้อนขึ้นมาทันที เกิดความคิดแป๊บ
เฮ้ยเนาะชีวิต
Opponent's turn to ban.
มัน
Your team's turn to ban. Opponent's turn to ban. Your team's turn to pick.
เอาเดี๋ยว นี่อะไรดีวะ
Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick.
เฮ้ยเหนื่อยใจ
ไม่เป็นไรวายพี่ตกคอนแล้วเล่นอะไรก็ได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อนยังไม่ขึ้น
เอ
ไม่ซีเรียสแล้ว
คอน ให้เพื่อนขึ้นคอนก่อนดิเพื่อนยังไม่ขึ้นเลย
อ เฮ้ย
เครียดเครียดไก่แบงค์นะ
กูบอกแล้วโดนมังกรตีตาย
มันมีกฎ มันมีกฎสลายตัวไหมน้อง สลายตัวไปเลยแล้วก็ไม่ต้องแลกมา
ทำไมไม่แบนนาคอสเพราะกูเมื่อกี้
ไม่ได้แบนฝั่งตรงข้ามนะแบนฝั่งตัวเอง
โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ย กูเอาดูจะไม่ไปเล่นเมื่อกี้ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวก่อน
อุตส่าห์คิดในแง่ดีอาจจะชนะก็ได้วะนาคอส
น้ำจะเล่นเวเลสเหรอเอาไอ้นี่มาเลยวันเดอร์แมนวันเดอร์วูแมน
กูหาไม่เจอกูสตันไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนแต่ละคนดีๆทั้งนั้น
โอ้ยแล้วไปกดนี่อะไรไปกดวีโอมานาทีนี้ด้วย
โอ้ย ไปอีกแล้วดาวไปอีกแล้ว
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ โอ้โหเฮียแล้วมันแต่ละตัว
ถ้าไม่หมดวันนี้จะหมดวันไหน
โอ้โห โอ้โห
น้ำมาเหรอจะมาเล่นโลม
เออเออมาได้ได้ได้เดี๋ยวนี่ออก เกาะเยอะหน่อย
เจอซิลิก้าไปก็หัวแตก
10 seconds remaining.
ไหนๆก็เสียแล้วไปกลัวอะไร
เดี๋ยวมาหลบได้อยู่นะ ดักลิเตอร์ได้
อืม
ตาย
อยู่
อืม
ถ้าลิเตอร์เข้าถึงตัวมันก็ตายอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ไม่ตายหรอกระดับ
ทีช เอามา เห็นเม็ดเขียวเพื่อนไหมเม็ดเขียวเพื่อนกลับมาแล้วเห็นไหม
เออไม่เขียนจำแล้วนี่หว่า
เออเห็นไหมกำลังจะไปอีกแล้วเนี่ยแพ้บ่อยๆเดี๋ยวเพื่อน
เออไม่เกี่ยวกับเรานะเราเล่นดีมากเลยนะ ตอนที่แล้วในยอย่างเทพอ่ะ
เราก็เล่นดี ไม่ได้แพ้
จริงสุดเลย
โอ้ยไม่ต้องพูดแบงค์
ปิดไมค์ไปเลย
กูเห็นดาคอนลงกูก็ใจสั่นทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไรวะ ไม่ค่อยอยู่กับด้วยกับตัวใจกูเนี่ย อื้อหือไม่ถึงว่ะที่ระยะไกลไปหน่อย
โอ้ยติดไอ้นั่นด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำมาแป๊บนึงดิ
เยอะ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 
เมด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 ไปแล้วเมดยังอยู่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 
ไม่มันอยู่ล่างสอง
งั้นเดี๋ยวเพื่อนไปล่างให้
ต้องเอาเองว่ะวายโทษวาย วายลงไปล่างเลย
อยู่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 
เดี๋ยวมันมาลาดพี่กี้มาต่อยได้ก็เลยลาดเลย
ขอบใจ
มิเตอร์หายไหนกลับบ้านเหรอ
ไม่รู้อยู่ในหญ้ามั้งเพื่อน
อะไรพี่ฤทธิ์จะเข้าป่าทำไมพี่
หายนะ
Enemies missing.
เออมันมาแล้ว
เมดเข้าหลัง เมดเข้าหลังไว้
เออว่ะ
เบื่ออีดาบสุดท้ายมาจริงๆเลยว่ะ
เมกะ
ตีกันมาตั้งนาน
โอ้ถ้าเราไม่ตีชาก็ไม่ได้คิวหรอกไม่มีใครได้
อ้าวโซ่เหรอเรานึกว่าน้ำ
เนี่ย คือชาจะด่าก็ด่าผิดคน
<laughs>
น้ำอะไรจะเล่นเก่งขนาดนี้
โอ้ยตายแล้ว
ลาดแม่น ลาดแม่นขนาดนี้
อีน้ำใช่ป่าวะเออใช่
ไว้
โอ้โหเยอะว่ะ
On my way.
โอ้โหเยอะว่ะได้หมดยกเว้น mage ว่ะเชื่อเอ้ย mage มาตายเลย
ขอให้เพื่อนไปสู่ที่สงบสงบ เออเลกเตอร์
Enemies missing.
เมด
เอา
This should be
เยี่ยมว่ะ
เอา กล่องนมมาทำไมอ่ะลูกให้เอาขวดนมไม่ใช่กล่องนมนะลูกนะ
พอพูดไม่ชัดเปล่า หายเด้อ
Enemies missing. They can't handle this.
มาแล้ววะ
Pay attention to middle lane.
ไหนอะมันแอบอยู่พงนี่แน่เลย ทำไมทีนี้แทงว่าวอ่ะเพื่อน โอ้
ไม่มันพุ่งไง
หายนะ
มันพุ่งมันหลบได้
Enemies missing. Let's do this.
เพื่อนต้องขึ้นไปช่วยใช่ไหม เมฆเข้าหลังนะ
An enemy has been defeated.
พุ่งได้
โลขวานมาขวานมา
ไม่ได้ว่ะแม่งไอ้นี่พอดี
You have defeated an enemy.
มันโหลดแล้วอะ
โอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้นี่ดูดไอ้โดโลกูอีกเวนเอ้ย
น้ำ
ออกมาเนาะออกมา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 
น้ำกระหายมาก
Enemies missing. Souls.
อ๋อมันเสียแล้วลูกมันเป็นไรครับมันเสียแล้ว ไฟฟ้ายังไม่ได้ไปทิ้ง
This should be fun.
หายเพื่อนหายหายหมดแล้ว3ตัว
ไปบนนะไปบน
บน บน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 แน่นอนบนแน่นอน
พาไปซ้อนเลย ไม่ไปไม่ไป
โอ้เพื่อนลงมานี่แล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนเดินมาครึ่งทางแล้วอะ
ลิเตอร์ไปกลางลิเตอร์ไปกลางลิเตอร์ไปกลาง
เออกำลังไป
แบงค์แบงค์แบงค์ดันได้ป่ะบนอ่ะ
ว้า
ลิเตอร์อยู่ลิเตอร์ไม่อยู่ละไปไหนแล้วไม่อยู่กลาง แบงค์วาวขาดแบงค์
Pursue the enemy.
ตาสตันให้หน่อย
เพื่อนสตันไปแล้ว อันนี้เพื่อนสตันไม่ได้แล้ว
On my way.
ลิเตอร์หายลิเตอร์หายลิเตอร์หาย โอ้ตัวจับเวนเอ้ย
An ally has been defeated.
ทำไมไม่จับคนอื่นก่อนมาจับกูทำไมวะเนี่ยควรจะตวัดเลยแบงค์สู้ไม่ได้แบงค์มันเยอะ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 
เสือกโดนคีบอีกแล้ววายวายระวังลูก
วายยังเอาวายเอาได้หมดวายได้หมดวายได้หมดได้หมดได้หมด
วายได้หมดบอกได้หมดบอก ได้หมดวายบอกได้หมด
มันอาจจะได้อะสิ
แบงค์ดูบอลเลยพี่ด้วย
มันอาจจะได้หมด
กูตายซ่องแล้วนะเว้ย
หายหมดนะ
เรียวมาไม่แทงเลยเรียวมาหนีตลอดเลย
โอ้โห
ไปดิแบงค์มาแบงค์มาแบงค์มา
เสียวว่ะ อยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไง
ไม่เอาแล้วกันละแบงค์เออ แบงค์โดนแล้วแบงค์โดนแล้ว
มันอะโดนแบงค์ไม่ใช่แบงค์อะโดนมัน
มันว่าขาดไปซะ
โอ้โหไม่ทันแล้วโจ้
You have been defeated.
มันจะตายอยู่แล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ตลอกกูอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย
ฆ่ามัน
An enemy has been defeated.
มึงไม่เก็บสโลว์ไว้ให้ใส่คนอื่นบ้างวะใช่แต่กูเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ใส่เราไปแล้วเพื่อน
มันสโลว์ใส่เราอ่ะ
ว่าขาดเหรอ
คุณ เออ
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ได้ปามือนะมันสโลว์มันกด คีป่าฟูนิกอะ
ระวังแครี่มันนะ เดี๋ยวเราดูล่างให้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
Ally has been defeated.
กูบอกแล้วว่าใจเย็นเพื่อน
ไม่มันเพิ่ง skill หนึ่งไปนะ skill หนึ่งมันมาอีก
An ally has been defeated.
แล้ว
มัน skill หนึ่งมัน cooldown ไว้มัน
ไม่รู้
กูไม่น่าเข้าเลย กูบอกใจเย็นรอก่อนชาอยู่แต่มาไม่ถึง
มันอยู่ในป่า ใช่
น้ำบอกช้า
โอ้ยกูอีกแล้ว บอกว่าแต่ใจเย็นเพื่อนยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้เข้าจังหวะแรกเลย
ไม่เห็นมัน skill เลย
กู แม่งเอ้ยต้อง
ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ออกเกาะอะไรถึงจะสู้ได้วะตอนนี้
ว่ายระวังนะลูกหาย ตัวระวังในป่า
An ally has been defeated.
ข้างบนจบแล้ว
สาวาย
On my way.
อาราม ชาระวังอารามอยู่กลาง
Do this.
ไม่กล้าออก
บนเยอะว่ะชักขึ้นไป
Shut down.
เออชัดเจ้า
ได้ไอ้แบงค์มาดิ
You have defeated an enemy.
เอ้ยนิดเดียว เอ้ยมันหนีไปก่อนเพื่อน
An enemy has been defeated.
เมดมันเกือบตายแล้วเพื่อน
เรามันไม่มาหาเราด้วยเราก็เลยไม่รู้จะทำไง แหลมแหลมแหลมไม่นี่แหลม
ตายแล้วแครี่
ไอ้นี่แหลม
อะไรไม่ อะไรมันหนีถ้ามันหนี ถ้าไม่หนีมันก็ไม่ตายล่ะ
อืม อารมณ์หนีทิ้งเพื่อนนี่
โจ้ระวังเพื่อน
กูว่ามึงเปลี่ยนรูนให้เปลี่ยนอันนี้ไหมกูเถอะใช้เองดีกว่าไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อของซับเหรอ
เออไอ้เหี้ย
ไม่ ก็น้ำไม่มากันอ่ะ
มึงไม่เอาเลือดมึงเอา damage ไม่เอา damage เอาเลือดทำไม เดี๋ยวมาเอาเลือดเอา damage ดีกว่า
โจ้มันยังไม่ได้จับเพื่อนระวัง
Has destroyed a tower.
ระวังบนด้วย
ความบนว่ะ
รับมาอีกแล้ว
ไม่
Been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยระวังไอ้นี่ลิกเตอร์นะ
มิเตอร์อยู่นี่ไงจะตายแล้ว
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม
มีป้อมหน่อยไปแล้ว
สวย
แบงค์บวกได้ป่ะแบงค์แบงค์บวกได้ป่ะแบงค์แบงค์แบงค์นี่มาแล้วแบงค์
โอ้คลิปหมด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 ระวังด้วยหาย
โอ้ไม่โดนเอาโดดมานี่มันโดดมา เออว่าทำดีเฮ้ยตีกันทำไมลูกต่อยกันพุกพักพุกพักไปนักมวยเลย
เยอะว่ะเพื่อนสามตัวสามตัว
มันจับเรามันจับเรามันจับเราจับได้เอาเราเลยมันจับเราได้หมดได้หมด เรื่องเราเยอะ
ใส่ป้อมใส่ป้อม กลางว่ะ
กูดีตายเสียสละ เรียวม้านี่ไม่น่าเล่นเลยผมมองตรงให้กูเล่นดีกว่า
เอ้ย
เอาซับไปกูใช้อันนี้กูอีก
โซนดีเขา เมื่อกี้แทงได้สามเลยนะเพื่อน
ไม่เอาแทงเลยเอาแทง
ยิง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 
ไม่อยากได้แทงเลยอยากได้แทง
เนี่ยเออตายเพราะมัน
จบไปยังเนี่ยยังไม่จบอีกเหรอ
นี่ไงตีป้อม
โหไม่จบ
ระวังระวัง
ไปกลางก่อน คิดปล่อยเลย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  ไม่บนแล้วเว้ยเดี๋ยวกูด้านล่างเว้ย
วายตายแล้วหนีได้ไปเพื่อน
วายเอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ซ้อนพี่หน่อยแบงค์ เราซ้อนเราซ้อนเราซ้อน โจเราซ้อนหน่อยโจ
ทิ้งน้องกันหมดเลย
โอ้โหโดนจับขนาดนั้นอยู่ใน
<laughs> ตัวใครตัวมัน
ใครจะไป ต้านทานไหว
ก็บอกให้หนูตีป้อมหนูก็ยิงแต่คน
เออ ให้หนูตีป้อมตีคนทำไมก็ไม่รู้งง
กำลังมัน สาวใหญ่เลย
น้ำดูวายไปเดี๋ยวนี้ดูแบงก์เอง
เออ
เลือกคนละคู่
เพราะเราคู่กัน
อย่างน้อยก็ไม่ใช่นาคอสก็สบายใจได้
<laughs>
ตายแล้วรอบเดียวเอายังเอายัง
กลางสาม
ยังยังยังใจเย็นๆ
เดี๋ยวใจเย็น
คีบไม่มีคีบไม่มี
อืม
คีบไม่มีคีบไม่มี
เฮ้ยแทงไม่ผ่านแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ ป้อมสิลูกป้อมสิลูกลูกสาวคนอย่างเดียวเลยอ้ายเจ็บ
They can't handle this.
มาแล้วมาแล้ว
หายวับไปกับตา วับเลยหายวับ โอ้พันนี้เฮียแทงก็ไม่มีชนะได้งงไหมล่ะ
โอ้ เออ
กูก็งงเหมือนกันนี่ฮะ
ตัวดีๆแม่งเสือกแพ้
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้วอลขาดชุดเดียวแทงภาพแบงค์ skill 3ทีตาย
<laughs> เจ้าเก่งเจ้าเก่งเยี่ยม มาแล้วเว้ยดาววันนี้
กูแทงจนกูไม่ได้เฮียอะไรเนี่ย
ยังขาดทุนอยู่
คะแน นไม่มีเลย